สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายจินทำคลิปต่อนะคะเรามุ่งสู่ชายแดน บ้านห้วยโก๋นแล้วนะคะ เมื่อกี้ผ่านมาจะมีสามแยกนะคะจะเข้าหมู่บ้าน สำหรับวันนี้เป็นวันที่ยี่วันที่สอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ มาชมบรรยากาศสู่ชายแดนบ้านห้วยโก๋นกันต่อนะคะ จะเป็นชายแดนติดกับลาวเลยนะคะข้ามฝั่งไปก็เป็นประเทศลาวนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะจะอากาศจะหนาวหนาวบางวันก็ชื้นชื้นเย็นเย็นมีฝนนะคะ ยายจินมาติดผ้าม่านนะคะให้ลูกค้านะคะ
อืมโรงเรียน
ใช่ข้างหน้าเป็นโรงเรียนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะบ้านของชาวบ้านก็จะอยู่ข้างทาง บางส่วนก็จะอยู่ข้างในนะคะเป็น ไปอยู่ข้างในก็มีเยอะแยะนะคะ
โกน
ฮะ
อืม ว่าโกน
อันนี้ยายจินไม่ได้ไปถึงชายแดนแต่ยายจินเข้าในหมู่บ้านนะคะ ไปเป้าหมายของยายจินคือเป็นไปทำงานที่รีสอร์ทนะคะ อันนี้ก็รถประจำทางนะคะรถตู้
แท้ เนี่ยหมู่บ้าน
ไฟเขาเล่นเนอร์เนาะ
เป็นถนนในหมู่บ้านนะคะ
ไฟเนี่ย สุดยอด โอ้ไฟทีไปทีน้องปีน้อง
อืม
อืม มีผู้มีมีผู้มีคนออกไฟแจ้งห้าม
เอาเสาไฟอะ เออ
ยายจินมากันสามคนนะคะ
อันนี้ผมมีผู้มีคนผมมี อันบ้านตั้งหนุ่มมัน มันที่ฐานตายเห็นละ
ฐานนี่ตชดเขานะ
อ๋อ
ฐานห้วยโขนห้วยโขนนั่นน่ะ
สมัยคอมมิวนิสต์นะ
ในอดีตก็เป็น มีทหารมีตำรวจมาอยู่
พื้นที่สีแดง
เพราะว่ามีเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ
เนี่ยนะ
มีผกค
เนี่ยฐานเก่า
อ่า
อันนี้คือฐานตชดเก่านะคะ
เอาเนี่ยการทัศน
ฐานพานอยู่
มีเห็นกับปีได้เนี่ยเออเดี๋ยวเป็นของเราทหารพรานกันแล้ว
เออนี่ฐานพานอยู่ ฐานที่มันแตกก็แตกปุ่มปุ่ม
อ่า
นี่ก็ง่ายมีอยู่เพ่
เอาพี่เป้ก็มาอยู่เพ่กะ
เปลี่ยนมาอยู่ปีสองสามฐานแตกฐานหลุมแตกเนี่ย
อ๋อสองสามโรงเรียนหนังสืออยู่
พอเข้าใจเหมือนกันในคนที่มันเกิดที่แรก
เออ อาจจะตายก็ตายก่อนนะเนี่ย
คนที่มันเกิดที่แรกนี่
อ่า
เลยบ้านก็ต้อง
นี่ยายจินแยกมาในหมู่บ้านนะคะ
บ้านมันเลยต้อง คนต้องมาหา ที่เจริญ
กระจัดกระจาย
เออ ง่ายมันอยู่ที่
บรรยากาศของจังหวัดน่านก็จะเป็นภูเขาเป็นป่าไม้นะคะ ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็ไปทำไร่ทำสวนกันนะคะ อยู่ในป่านะคะ ยายจินพาชม การอยู่การ ดูถนนหนทางนะคะ
อ๋อโรงเรียนอยู่เพชรแต่วันนี้ เขตโรงเรียนนี่เขตโรงเรียนนี่
นะ
แต่โรงเรียนมัธยมเฉลิมพระเกียรติ
อำเภอโรงพัก
อันนี้เป็นที่ว่าการอำเภอนะคะ
โรง โรงพยาบาล
ยายจินให้ดูเป็นโรงพยาบาลเป็นโรงพักนะคะ
ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติ อ๋อ ให้มันเป็นนายอำเภอเวกอู้ เฉลิมพระเกียรติ
โรงเรียนมัธยมนี่โรงเรียนมัธยม
นี่ที่พระเทพเสด็จ
อันนี้หมู่บ้านเป็นก็เริ่มโตมาทางหมู่นี้ไง อันนี้โรงพยาบาล
คุณครู
เป็นอำเภอเล็กๆนะคะ
ไปตกเรือพนักงานเจ็ดสิบกว่าโล
เมื่อก่อนก็เป็น อำเภอทุ่งช้างนะคะ แยกเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ ยายจินก็จะถึงที่หมายแล้วนะคะ
อ๋อเนี่ย
โรงพยาบาลก็ไกลไกลอืม
เนี่ย เออ หนอ
ในบ้านมันต้องย้ายตามที่มาหาที่เจริญ เที่ยวแถวนี้ เงินหมดอ่ะ
วันนี้ยายจินมาทำงานนะคะ ผิดพลาดผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าถนนมันก็ บางบางแหล่งบางก็เป็น โค้งๆนะคะ ขึ้นเขาลงเขานะคะ มันก็จะสั่นๆหน่อย อาจจะมีการเวียนหัวหน่อยนะคะ ยายจินนั่งมายังเวียนหัวเลยนะคะ
มันต้องสู้
เดี๋ยวยายจินก็จะถึงที่หมายของยายจินแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจินทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ขอ อำลา ทุกท่านไว้ณที่นี้ก่อนนะคะ ยายจินถึงที่หมายของยายจินแล้วนะคะ ตรงไหนยายจินจะให้ดูที่หมายของยายจินมาทำงานนะคะ
บ้านนั่นนะห้องน้ำ
เป็น ที่ห้องพักนะคะ อ่า
เออ
นี่เนาะ
เออ นั่นน่ะ ถึงแล้วนะคะ ที่หมายยายจิน ยายจินมาติดผ้าม่านห้องพักให้เขานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีจ้า